สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมจะพามาดูการสร้างรถที่ใช้ในการเกษตรนะเป็นรถลากจูง ใช้วิดน้ำได้ อยู่ข้างหน้าผมตรงนู้น นะตอนนี้ช่างเพิ่งจะมา เพราะผมนัดเขา มารีวิววันนี้ แต่ผมก็ไม่ได้บอกเวลาไง แต่ผมมาถึงแล้ว แต่ ระหว่างนี้เดี๋ยวให้ดู ข้างๆนี้มีการ ปลูกหญ้า ที่เอาไปปูสนาม น่าจะเป็นนวลน้อย หรือเปล่า ผมไม่รู้จักนะชนิดหญ้า เอาเป็นว่าผมถ่ายให้ดูก่อนอันนี้เป็นของญาติกันที่บ้าน แต่ผมไม่ได้ทำนะ ผมทำนา นี่ตอนนี้เขา กำลังบำรุงต้นมันอยู่ คือมันยังไม่เต็มดีเห็นไหมมันยังเดินไม่เต็มพื้นดีเดี๋ยวถ้ามันแน่นกว่านี้เขาก็จะแซะ แซะมันก็มีวิธีการอีก ปลูกก็มีวิธีการ เดี๋ยวไว้คราวหน้าผมจะมาทำ เป็นบันทึกให้ดูว่า ปลูกยังไง ปลูกหญ้าหรือดำหญ้าเนี่ยแหละเขาเรียกกันประมาณนี้นะ ผมไม่ได้ทำไงผมก็เลยใช้ศัพท์ไม่ค่อยถูก จริงๆมันมีเยอะกว่านี้มันมีข้างหลังบ้านผมอีกเยอะมาก ก็จะปลูกแบบเนี้ยเขียวๆแบบเนี้ย สวยมากเลย อันนี้ก็เป็นไทรเกาหลี นะไทรเกาหลี ก็เอาไปเป็น ไม้ประดับอะเป็นทำรั้วเป็นรั้วต้นไม้ ก็ดีนะเวลา เราปลูกถี่ๆมันก็จะแน่นเวลามันโตเราก็ตัดทำเป็นตรงพุ่ม ก็ดีจะแน่นมันจะแน่นมันจะยึดติดกันเดินรอดไม่ได้เลยนะเวลาแน่นๆเนี่ย อันนี้คือ ประมาณน่าจะ1.50 เมตรมั้งอันนี้ เขาก็เลี้ยงกันนี้ฮะเลี้ยงแต่ต้นเล็กๆอันนี้ก็เป็นของญาติๆกันที่บ้าน เดี๋ยว ผมจะทิ้งเบอร์เขาไว้ให้ใต้เพจผมแล้วกัน ใต้ลิงก์แล้วกัน อันนี้เดี๋ยวไปดู การสร้างรถเกียร์เรียกรถเกียร์นะ ก็จะมีเกียร์รถแล้วแต่เราจะเลือกชนิดของเกียร์ว่าเป็นเกียร์รถเล็กเกียร์รถใหญ่เกียร์รถยนต์เกียร์รถเก๋ง ก็คือเกียร์รถเก๋งเกียร์รถกระบะเกียร์รถบรรทุก แล้วแต่ยางนี่ก็เป็นยางบั้งเพราะมันต้องใช้ในการ ตะเกียกตะกาย สู้กับความลื่นของถนนในหน้าฝนกับในท้องนา บนถนนที่ไม่ได้ลาดยางนะ ก็วิ่งบนถนนดำได้ลาดยางวิ่งได้ แต่ล้อต้องเป็นล้อบั้ง เครื่องก็เป็นเครื่องสูบเดียว จะเป็นคูโบต้ายันมา อะไรก็แล้วแต่สามสูบก็แล้วแต่ช่างเขาจะประดิษฐ์ใส่แล้วแต่เราจะต้องการ เดี๋ยวผมจะไป เก็บรวมๆภาพให้ก่อนว่า มันหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดู ใช้เวลาเดินนิดนึงมันจะสั่นๆหน่อยผมยังไม่มีอุปกรณ์ช่วย ก็ใช้อย่างนี้ไปก่อน จะมีอยู่คันหนึ่งแล้วที่ ทำเสร็จ เกือบจะสมบูรณ์ อันนี้เป็นของผมล้อของผม คันของผมอยู่โน่น นี่นะคันของผมอยู่นี่ เพิ่งจะขึ้นโครงไว้ วางโครงไว้แล้ว วางโครงไว้แล้วเกียร์อยู่โน่นเกียร์อยู่โน่น เครื่องอยู่ที่บ้านนะ คืออันนี้ก็ ขึ้นโครงเสร็จแล้ว เหลือแต่ เอาเพลาลงเอาเกียร์ลง ก็งานก็ไม่ยัง ไม่เสร็จดียังไม่เรียบร้อยคือ 50% อันนี้เป็นของคน ที่อยู่ใน ละแวกบ้านผมหมู่บ้านผมนี่แหละ อันนี้ทำ เกือบเสร็จแล้วเกือบเสร็จแล้ว เนี่ย นี่เกือบเสร็จแล้ว แค่เราเอาเครื่องใส่นะเอาเครื่องเป็นคูโบต้าสูบเดียวใส่ ก็ขับได้เลย อันนี้โดยรวมถือว่า 90% แล้ว พอคัดทรงคัดซีอันนี้มีแหนบนะยืดหยุ่นได้ ข้างหน้าจะมีแหนบมีล้อ อันนี้สร้างกับมือนะ อันนี้สร้างกับมือนะ คืออย่าง handmade หมดสร้างกับมือเหล็กนี่ก็ช่างเอาวิ่งไปซื้อตลาดมาแล้วก็มาประกอบ ตัดชิ้นส่วนวาง องศาวางมุมวางตำแหน่งคานหน้าคานหลังแหนบ นะ เนี่ยเป็นเหล็กซี แต่เป็นเหล็กหนานะครับ ที่ใช้ขึ้นโครงเนี่ย ก็จะมีเฟือง เนี่ยเฟืองในการขับเห็นไหม ตัวนี้ก็เป็นเกียร์โน่นคันเกียร์อยู่โน่นแต่ยังไม่ได้ใส่นี่พวงมาลัย พวงมาลัยก็จะตรงนี้ก็เป็นแหลกไปเชื่อมกับข้างหน้าอย่างงี้ อันนี้ใช้เวลาสร้างก็นานอยู่เพราะคันนี้รายละเอียดจะเยอะ คันนี้รายละเอียดเยอะ เพราะว่าเขา รถคนแก่นะ รถคนแก่ ก็มีไฟเบรกไฟเลี้ยวให้ ก็จะมี ไดสตาร์ท นะมีไดสตาร์ท คือบิดกุญแจใช้บิดกุญแจเอา มีดิสเบรก ห้ามล้ออยู่นี่ครับเป็นดิสเบรกตัวเดียว ข้างหน้ารู้สึกจะไม่มี ข้างหน้าไม่มีใช้ ก็ใช้ห้ามล้อหลังคู่เดียวเพราะว่าน้ำหนักมันจะลงตรงนี้เยอะ ก็ทำไม่อยู่ไม่อยู่ฮะเหลือเฟือ เป็นดิสเบรก กี่นิ้วเดี๋ยวดูก่อน ดิสเบรกน่าจะประมาณ10 นิ้ว ดิสเบรกประมาณ10 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไดสตาร์ทเนี่ยหมุนไฟวินเนี่ย นี่เป็นไฟวิน หมุนแล้วก็ไปฉุดเครื่อง เครื่องก็เป็นเครื่องคูโบต้ายันมาแล้วแต่เครื่องสูบเดียวเป็นเครื่องรถในเกษตรกรรมนี่แหละ ใช่ไหม ก็หมุนกุญแจสตาร์ท ตรงนี้ปึ้ง เครื่องก็ติดเราก็ปล่อย ครับ ไม่มีหลักๆก็ประมาณนี้ แต่ โดยรวมก็คือสร้างมือ นะครับสร้างมือ วัดขึ้นรูปตัดองศา สร้างมือหมด ไม่ได้ซื้อบอดี้ไม่ได้ซื้ออะไรมาแล้วมาวางไม่ใช่นะฮะ ทุกอย่างจะขึ้นเหมือนคันโน้น เนี่ยทุกอย่างจะขึ้นเหมือนคันนี้หมดเลยเนี่ย วัดตัดเชื่อม จะเห็นว่าจะมี นะ ระดับน้ำด้วย นี่คือพวกแกนเพลาอะไรพวกนี้แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเอาแกนโตไม่โตของผมใช้โตหน่อยโตคันโน้นอีก เพราะของผม ใช้ ระบบเดียวกับตัวนี้แหละ ใช้โซ่ฉุด เนี่ย ใช้โซ่ฉุดเพลา นะ ไม่ได้ใช้สายพานนะใช้โซ่ เกียร์ก็เป็นเกียร์รถยนต์เราเนี่ยฮะ นะ5 เกียร์ แต่ตัวนี้เกียร์เขาจะเป็นเกียร์รถเก๋งนะน่าจะเล็กหน่อย ลูกเล็กๆนี่ก็ซื้อมา 6-7 พันนะฮะเกียร์อย่างนี้ไม่ใช่ถูกๆนะครับ นะ เพราะเราสร้างกัน ซื้อของมาแล้วมาประกอบมาสร้างกันมาวัดมาตัดมาเจาะ ทุกอย่างมันมี ทุกอย่างมันมีรายละเอียด เห็นไหม เนี่ย นี่เห็นเป็นร่องสายพานตัวนี้ ก็คือต้องไปฉุดเครื่องจะฉุดร่องสายพานตัวนี้ สายพานตัวนี้ก็จะมาปั่นโซ่เฟืองตัวนี้ เห็นไหม ล้อก็หมุน คือมันดีอย่างคือมันจับสองล้อ จับสองล้อ มันจับสองล้อ พูดง่ายๆเหมือน limited slip ในรถยนต์ในค่ายต่างๆที่ก็ทำออกมาคล้ายๆกันประมาณนั้น แรงฉุดไม่ต้องกลัวฮะสูบเดียวเหลือเฟือ ดีที่ไม่ใส่สโลไปด้วย ก็เนี่ย มีคลัตช์ มีเบรกมีคันเร่งเหมือนกับรถยนต์ที่เราขับเพราะเกียร์ก็เข้าตำแหน่งเดียวกัน นะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเป็นเกียร์รถอะไรรถกระบะรถเก๋ง รถ6ล้อแต่ของผมเนี่ย จะพิเศษหน่อย ตรงที่ว่า ผมเน้นใช้งานหนัก ลากจูง นะครับวิดน้ำ แต่บังเอิญผมมีอุปกรณ์อยู่แล้วที่บ้าน นะ เนี่ยคือเครื่องมือ หลักๆเนี่ยผมมีชุดเกียร์ตัวเนี้ย เนี่ย เป็นของอีซูซุเป็นรถ6ล้อ เกียร์เขาก็จะใหญ่ ทน หน่อย นี่เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งก็โยกมาตัวนี้เป็นตัวหาเกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเข้าเกียร์เป็นตัวหาช่องว่างเกียร์นี่เป็นตัว เข้าเกียร์ เนี่ยตัวนี้เป็นตัวหา เดี๋ยวช่างก็จะดัดแปลงโยง ใส่ตัวโยง ก็จะมีบูทโยง แบบนี้ ไม่ใช่ทำ มั่วๆง่ายๆนะฮะไม่ใช่นะฮะนี่ ของผมจะใช้โยงแบบนี้นี่มีบูทมีตัวปรับขา แบบนี้เลยนะ ปรับแบบนี้เลย ตัวนี้พิกัดคลอง15นะครับสายกลางบึงสารอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
เดี๋ยวไปซื้อเหล็กเลยโอ้โหยุ่งหายเลย
โอ้กำลังจะมารีวิวเลย
โอ้ยเดี๋ยวก่อนปวดหัวหลายเรื่อง อย่าไปเดินถอยไปตัวในบ้าน
นี่ ช่างไม่ว่างอีกฮะ เราก็จะมา ดูคร่าวๆไปก่อนอันนี้ดูคร่าวๆไปก่อน นี่ ตัวนี้ไปซื้อมาแล้วไฟวินแผ่นคัด คือซื้อมา
วินเห็นมาเลยวินน่ะ มายัง
ยัง
ต้องไปทำเพลาทำอะไรอีกนะทำเกียร์เนี่ยหน้าหลังเนี่ย
วินจะเอาเมื่อไหร่ล่ะ
เราต้องใช้เนี่ยจะทำเกียร์ก่อนนี่ยกขึ้นเนี่ย
โอเค
นี่ซื้อลูกปืนโอ้โหไม่ไหวแล้วแกไปหาไฟวินให้เราช่วยเราหน่อย ไม่ไหวแต่เรื่องว่ะเวลาไม่มี
ไฟวิน
ไฟวินอ่ะ
โอเค
ช่วยทำตัวไหนตัง